พระอะไรเนี่ยพระขัน กุมารและ พระพิฆเนศ พระอิศวรมี นาคเป็นทั้งวาน มีพระจันทร์เป็นปิ่น
ไม่ได้หลักหน้าด้วยดิ
มีอาวุธประจำพระองค์คือที่ศูนย์
ไม่ได้หลักหน้า
ลาวเต่าลามลาวสามง่าม พาหนะของพระองค์คือโบอุชุปราช
แล้วแต่
พระองค์ยังมีชื่อเรียกอีกหลายชื่อเช่นพระสุรีพระศิวะ พระภูเตศวรพระศรีเนตรพระสยมภูพระมหาเทพพระ
ใส่กันดูที่
พิศนาถ พระมเหศวรเป็นต้นไป
จะทำอะไรบอก อาจารย์ไม่หาให้เหรอ
ยังยังทำขี้หีอะไรล่ะ
อย่าให้มีแม่
เฮ้ยเน็ตหมดแล้วเน็ตหมดแล้ว
ให้มันทำเติมมาดิ แล้วเขาบอกว่าจะเติมมา
พระนารายณ์เป็น เทวดาที่ใหญ่ฝ่ายปราบปราม มี กาย
เขาไม่รู้ว่า
มีดอกจำแบก มีสิกรซึ่งกรทั้งสี่นั้น คืออาวุธต่างๆกันคือคาถาตีสัง จักคาถาตีจักสัง ประทับอยู่กลาง เสียงสมุทรบนหลังพระนาคชื่ออนันตนา นาคอนันตนาคนาถ
รักเสียงเลยรักเสียงเลยนั้น
พระมเหสีของพระองค์นั้นคือ ความรักมี ทรงใช้ครุฑเป็นพาหนะ
ก็ผัง
พระนารายณ์มีชื่อเรียก หลายชื่อเช่น อ่าอันนี้เราจะไม่พูดแล้วกัน เราจะตอบไปที่พระอินทร์กันเลย เรามาดูพระอินทร์กันเลย พระอินทร์คือ เป็นเทวดาผู้เป็นใหญ่ในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ มีกายที่เขียว มีพระเนตรถึงพันดวง ใช้วัชระสายฟ้าเป็นอาวุธ มีช้างเอราวัณเป็นพาหนะ พระองค์มีมเหสีถึงสี่องค์คือ อันนี้เราจะไม่พูดแล้วนะ อันนี้มันของเขา เรื่องเขาไม่ได้แล้วเต้ย พระอินทร์เป็นผู้ดูแลทุกสุขของมนุษย์โลก ยามใดที่มีเรื่องเดือดร้อนขึ้นนั้น บนโลกมนุษย์ อาสนะของพระองค์เรียกเคย อ่อนนุ่มก็จะแข็งกระด้างหรือบางครั้งก็ร้อนจนไม่สามารถประทับอยู่ได้ เรามาต่อกันดิพระรามกันเลย
เรื่องเมมมันเรื่องเมม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
พระรามนั้นคือพระนารายณ์ อวตาร การอยู่ที่ ลงมาคือถือกำเนิดเป็นพระโอรส พระราชโอรสของท้าวทศรถกับนาง เกาสุริยาแห่ง อยุธยานั้น เพื่อจะปราบปรามทศกัณฐ์พระรามมีอนุชา